จะสาย art สาย NFT ยังไงก็ต้องมีเมาส์ปากกาที่ยอดเยี่ยม ถ้าใครสนใจสายนี้ผมขอป้ายยา XP-Pen รุ่น Deco L Wireless หน้าแท็บเล็ต 10x6 นิ้ว ซึ่งให้ผิวสัมผัสที่ยอดเยี่ยม มาพร้อมปากกา X3 รุ่นใหม่ล่าสุดมีความไวถึง 10 เท่า ใช้ได้กับระบบปฏิบัติการ Windows Mac และ Android ผมลองใช้จริงแล้วเลยกล้าใช้คำว่าโคตรคุ้มกับราคาที่ต้องจ่าย ติดตามรายละเอียดและช่องทางการสั่งซื้อได้ที่ลิงก์ด้านล่างใส่โค้ด NECROSS ลด 100 บาทนะครับ
วันนี้วันแห่งการ์ดนะครับผมอันนี้เพิ่งวางขายวันที่
ครับ
29 นะ
เมื่อวานใช่ไหมที่เราถ่ายนะ
ใช่เมื่อวาน ก็อันนี้ก็จะเป็นชุดใหม่นะครับ อันทะหลวงตา
อันธการลวงตา
อ๋อโอเคบล็อกนี้เนี่ยเป็นกลุ่มที่คนเล่นการ์ดโปเกมอนฮือฮามากๆ
อ่า
เพราะว่าซื้อบล็อกหนึ่งจะได้ promo 1ใบ ซึ่งอันนี้เนี่ยผมเองก็ไม่เข้าใจว่าถ้าเป็นตัวแมรี่กับลายเซน มันเจ๋งยังไง แต่เขาบอกว่าตัวนี้เป็นใบที่ทุก deck ต้องมี
ใช่ทุก deck ใส่
เหรอ
ใช่
คือเก่งเลย
เก่งมันเอาไว้กวนมือฝั่งตรงข้ามได้แล้วก็เอาไว้ฝั่งเราเป็นจั่วทิ้งไว้ใต้เด็ก
ล้างมือชาวบ้าน
แล้วเราจั่วห้าเขาจั่วสี่
โอ้โหโคตรปั่นเออปั่นจริง
ไง เรากำไร
มันต้องควรใส่กี่ใบการ์ดปั่นๆอย่างเงี้ย
ใช่ แล้วแต่ deck อย่างกูใส่ประมาณสามใบ
เหรอ
เพราะถ้าใส่สี่เต็มเลยบางทีมันขึ้นมาแล้วมันรก
เออ มันจะล้างมือบ่อยๆก็ไม่ดี
ต้องบริหารหนึ่ง ใช่ใช่
แล้วอันเนี้ยบล็อกเนี้ยใบไหนแพง
Dark Patch ทอง
โอเค item
ใช่ไหมพี่ Dark Patch ทอง
ประมาณเท่าไหร่ครับพี่
ประมาณ2,500
2,500เอาแล้ว
ใช่ เพราะว่า Dark Patch ผมจำได้ว่าใบธรรมดา มันอยู่ใน starter หรืออะไรสักอย่าง แล้วเขาขายกันใบธรรมดานะแบบ common เลยนะ
ขาวขาวขาวเลย
เออ เคยมีคนขาย500
โอเคนั่นไม่ธรรมดานะ แพงกว่าราคาซองนะ ราคาซองเท่าไหร่70 บาท
เออ
ใช่ไหม77 บาท
แต่ว่าอันเนี้ยมันไม่มี Dark Patch ธรรมดาใช่ป่ะ มีแต่ทองเลย
เออ อันนี้คือ
ไง
deck เพื่อสุลต่าน ใครที่อยากได้ Dark Patch
อ่า
นะ
เปิดอันนี้หรือเอาโซโลอาร์คไปใช้ก็ได้ฮิซุยโซโลอาร์คตัวนี้ก็เก่ง
เออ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 
เก่งเลย เพราะมันเป็นตัวแบบไร้สีอ่ะใช้พลังงานไร้สีอ่ะใส่ deck ไหนก็ได้
กระชิง
ครับกระชิงด้วย
โอเค ต่อไปเราจะเปิดการ์ดโปเกมอนกันนะครับ อันธการลวงตา อันนี้เราซื้อมามีผมกับอาร์ตคนละบล็อก เดี๋ยวเราจะเปิดอย่างรวดเร็ว
อ่า ถ้าเกิดว่าได้ rare จะเป็นยังไงเป็นไฟฟอยล์ป่ะ
เพราะว่าตอนนี้เราร้อนแล้ว
ใช่ มันจะมีสูงสุดก็คือ
สีทอง
สีทอง การ์ดสีทอง
พี่อิ๋วคาดหวังตัวไหนครับ
ไม่คาดหวังเลยอันเนี้ย จริงๆจริงๆพอรู้สึกว่า โอ้โหใบแพงมันก็เป็น item อะ
อ่
ใช่
แล้วการ์ด
า
ซึ่งมันเป็น item ที่ใช้สี deck มืดทุก deck นะ
pokemon มันก็แบบเฉยๆมากเลยมาดูกันนะฮะ หนอน
ลิงเอาเรียกเป็นชนิด
อ่ะ
เฮ้ยนูเมลกอน VMAX วะ เฮ้ยทำไมไอ้
เฮ้ย
V Star ทำไมมึงเปิดกันบล็อกแรกไอ้ซองแรกแล้วมันชอบออกเลยวะ
เออ นั่นเด็คือไม่เหลืออะไรให้กูรู้แล้วนี่
ไม่เข้าใจ
แต่นี่แค่ triple R ไง
ใช่ใช่ใช่
ชิว
อ่า
มันมีอยู่แล้วมันมีอยู่แล้ว
ๆ แล้วใบสุดท้ายเป็นฟอยล์นะครับแสดงว่าอันนี้มันก็ต้องมีไอ้นี่ดิ
เป็นฟอยล์พิเศษ
มันเหมือนโปเกมอนโกดิ
มี Radiant
มันต้องมี Radiant ดิ
เอาจริงๆหนูไม่ค่อยรู้เรื่องโปเกมอนนะ
ไม่ค่อยรู้เหมือนกัน
อันนี้ปู
ใช่พี่ก็ไม่ค่อยรู้เรื่องโปเกมอนกัน
ปึ๊บ
ปลาดาวเนี่ยปลาดาว
แน่ใจเหรอพี่อาร์ต
ปิปปี้ปิปปี้
จริงจริง
ปิปปี้
อันนี้คน
โจรสาวสามพี่น้องอันนี้อยู่ในภาคอาเซอุส
ใช่
อันนี้ผีคุง เฮ้ย
เฮ้ยหนูได้ขอบอีกแล้วอะ
Radiant นี่ว่า
เหรอ
แวบแวบ Radiant สีม่วง
เซอร์ไนท์ดิเซอร์ไนท์ดิ
ฮึบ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 
เฮ้ยเซอร์ไนท์ใบใช้
โชว์
เฮ้ย
เฮ้ย
ของเขาดีจริงๆของด
ของดีเหรออันนี้ของดีเหรอ
ของนี้ของใช้ของใช้ของใช้งาน
ี
อันนี้เครื่องปั๊มเครื่องปั๊ม
เครื่องปั๊มครับ
เครื่องปั๊มนม
ใช่
เครื่องปั๊มน้ำ
ครับผม
ไป
ไป
ยูกิโนะ
อื
อันนี้นี่
ม
อาเซอุส
เคสไอโฟน
มันอยู่ที่ใบที่เท่าไหร่วะ5ป่ะ
5
นะใบต่อไปละ ขอบมา
ขอบดำ double rare
Double rare
มาเลยเอ้ยนี่เอลูเรโด
เอลูเรโด
เห็นบอกว่าใส่ deck ต่อสู้คนละใบ
สวยแล้วก็ใบสุดท้ายนะครับ มูมาจิ
ยูกิคาบุรี
พับกา
โดมิเรอ
ใบที่2ใบที่3
กุเรกุรู
อีกู
ใบที่4โกไกลออนใบต่อไป
ไกลออน
rare ละ rare กือ
ไว้และกือ
เราจะรู้ได้ไงว่าไหนแลกือหรือไม่กือ
ดูขอบมันต้องดูขอบ
ดูขอบ
อ๋อถ้าขอบมีแบบว่าเป็นเหมือนแบบวงๆอะไรอย่างเงี้ยใช่ไหม
ใช่
ใช่
ดูของผม
วันลิกกี้ เปิดมาเป็นทูลิกกี้ทีลิกกี้
เฮ้ยไม่ได้เป็นคนที่เกเรอะไรวะเนี่ย
วันทูทีเยอะเหมือนกันนะ
อืม
3 4 ใบ
เฮ้ยนี่ได้กล่อง
กล่องอ้าวกล่อง
ต่อไป
ครับ
หายนะมันบอกมึงแล้วว่าหายนะ
เออว่ะ เออว่ะ และคือป่ะ
และกือ
โอ้ตามนั้น
โอ
หายนะจริง
เลยกล่องหายนะจริง
้
ฮิซุยเฮ้ย
เฮ้ย
เฮ้ยเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว
นี่ไง อันนี้ CHR
อ๋ออันนี้คือไอ้นี่ CNR ที่แบบว่าเทรนเนอร์อยู่กับผี
คู่เทรนเนอร์ ใช่ใช
ก็เป็นการ์ด่สวยๆนะน่าเก็บ
ใช่
เป็นการ์ดที่สามารถขายได้ไหมใบนี้
ได้แล้วแต่ไม่รู้คนเล่นหรือเปล่าไง
ถ้าเป็นใบคนเล่นก็อาจจะแบบ100
อ๋อ
150อะไรเงี้ย แต่มันมีพวก CSR คือเป็นใบแบบ double rare triple rare ที่เป็นคู่เทรนเนอร์อันนั้นจะแพง
มาดูที่หนูครับปีปี้ครับปีปี้
ปิดปิดปิด
ปีปี
เอาเปลือกหนอนไหม
ปั๊บ
เอาไลจูไป
อะไรจู
มาเครื่อง
นี่
เครื่องปั๊มเครื่องปั๊มใบต่อไปแล้วใบต่อไปแล้วแลละค่อยๆ
ปั๊ม
double rare double rare
ไป
อะไรเฮ้ยมาแล้วโซโลอาร์คมาแล้วอันนี้พระเอก
ฮึบ เฮ้ย โซโลอาร์คว่ะ
อีซุยอี
ซองนี้
ตัวหน้ากล่องตัวหน้ากล่อง
ซุย
อันนี้พระเอกกล่องนี้
แล้วก็ตามด้วย
อันนี้ก็
แล้วก็
มิลเลอร์แลมิลเลอร์อะไรสักอย่างนึง
มายูนครับ
ขอซองหนึ่ง
หยิบไปหยิบไป
อาบาซูนี่ไป
เอาพี่ไหมอ่ะ
ไลออนไอไกก้า
ใบต่อไป
มูมาจิ
โอ้เรียบร้อย
คือเห็นขอบแล้วเศร้าแล้วอ่ะ
ขอบกือ ใช่เพราะว่าขอบที่เป็นแรธรรมดามันจะเป็นเงี้ยเป็นเส้นๆ
อ่า
ใช่
ง่อยๆเรียกว่าฟอยล์กือ
มันจะดูออก
มา
ตามเฮ้ยเอโมเปิดบ้างว่ะ วันลิกกี้เอโมสุดเกลือแน่นอน
ไม่ต้องห่วง
double แล้วแม่งโอ้โหนี่ไง บิลิลิดามะ
โอ้โห หัวจะปวดเลยแล้วแม่งเปิดแบบเปิดเหมือนของแบบไม่มีราคาของแบบ
ให้เขาลุ้นหน่อยไหมอ่ะ
คุณ
แล้วมันกากว่ะ
กากสิ
ก็ไม่ต้องลุ้นไง
มันกากว่ะเวลาเล่นมันมีคนเล่นไหม
ให้พี่ไม้ลองบ้าง
แต่ว่าเขามีคนรับซื้อนะใบละ5 บาท
นี่จริงเหรอ
คุณต้องเอามหาเทพ
ลองดวงไหม
มหาเทพนักเปิดดวง
มันจะได้เหรอวะ
ลองดวงไหมดิ
ตัวเนี้ย
อุซกี้
เกาลัดคุง
เกาลัดคุง
ตัวธาตุ ทั้งข่าว
โอ้นี่มึงเรียกอย่างนั้นเหรอเฮ้ยไปต่อไปค่อยๆค่อยๆไปต่อไปค่อยๆแย้ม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  double rare
double rare ว่ะต่อสู้อ่ะเฮ้ย
ตัวอะไร
อ่ะไอ้นี่ไงไอ้ตัวเทพในภาคอาซิอุดะ
อ๋อ
ใช่ ก็มีคนรับซื้อ5 บาทเหมือนกัน
เทพแห่งฟ้า
จริงเหรอเกลือ
รีบเร็วๆเลย
ฮึบ
โพลิกี้เมื่อกี้มึงได้วันลิกี้ไปแล้วนะโพลิกี้ไป
เคส iPhone
นี่โซลาอาร์เฮ้ยเนี่ยโซลาอาร์เหมือนกัน
โซลากือเฮ้ยผมจะแข็งแรงผมจะเติบโตไปอย่างแข็งแรงฮะ เบ่งกล้าม
เอาพี่โมครับ
ไอโมมาเกยอีกแล้ว
พี่โมเปิดแบบไม่มีอารยธรรมอ่ะ
ไม่มีอารยะจริงแล้วใบที่มันได้ก็สุดห่วย
ว้าไม่เค็มขนาดนั้น
SR ยังไม่ออก
ดูที่หนูจับตามองให้ดี
ไปต่อไปแล้วค่อยๆโอ้โห
เฮ้ยเก่งกล้าได้ใช้เก่งกล้าได้ใช้เก่งกล้าได้ใช้
ได้เก่งกล้ากับคาบิกอนครับ
เฮ้ยโอ้ได้อยู่ได้อยู่คาบิกอนได้อยู่
น่ารักคาบิกอนน่ารัก
คาบิกอนนี่จะเป็นการที่ค่อนข้าง rare หน่อยปะหมายถึงว่าในทุกฝั่งทุกอันเลย
แล้วแต่
ใช่
ไม่ค่อยมีคาบิกอนที่เป็นแบบใบจับจ้าบเท่าไหร่
แต่ช่วงนี้เขาก็มีบุฟเฟ่ต์อยู่นะ
โน่นเดี๋ยวพี่ไม้
มันบาร์บีกอน
อย่าข้าม
โอ้ยหาความรักความเมตตา
ค้างคาว
อันนี้อะไรอันนี้อะไร
อันนี้เหรอ
ขนมจีบ
ขนมจีบ
ไลจู
ไลจู
ไลจูไลจู
หายนะ
หายนะ
เจ๊ง
น่าจะได้ดีแล้วพี่
เฮ้ยไม่แน่โอ้ของจริงเลย
หายนะจริง
หายนะวะ
หายนะจริง
เซตอามาโอ้ไม่ได้
หายนะจริง
หายนะ
ให้ผมอีกไหม
ไม่เอา
เฮ้ย
เฮ้ยทำไมเราจะไม่ให้อ่ะ
พี่จาโม่เปิดลุ้นหน่อยดิ
ค่อยๆดิ
หน่อย
ใช่ครับผมไม่ค่อยอยาก
นั่นแหละคนดูเขาจะได้ลุ้น
โกสแล
มาแล้วค่อยๆค่อยๆเฮ้ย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 
เฮ้ยพี่โม่
กือขอบกือ
จริงเหรอเรียบร้อยเนี่ยคาบิกอน
เฮ้ยได้คาบิกอนอยู่คล้ายๆของหนู
เฮ้ยอะไรเนี่ยเอากล่องหายนะมาป้ายเลยเหรอ
ครับ
เฮ้ยผมได้ใบดีซองเนี้ย
โม
พิกาชู นี่อะไรครับเนี่ยสนับมือ
มันเอาไปเล่นกับไอ้บิลลี่ดามา5 บาท
แขนกลคนแปรธาตุไกลออนใบต่อไปโอ้โหเห็นขอบแล้วเรียบร้อยนูเมลกอน แล้วก็ปาโฮ
ปากโฮนี่ไหน
บาสราโอ
ปาแป้งขอดูหน่อยสิ
ที่บอกว่าของดีอ่ะ
จึ๊บ
เฮ้ยกาดี้ฮิซุย
ไอ้พวกนี้มันเราไม่ต้องพูดถึงเราไม่ต้องพูดถึง
เฮ้ย
ใบต่อไปแล้วใบต่อไป
เขามั่นใจว่ะเขามั่นใจว่ะ
เฮ้ยเฮ้ย
จริงเหรอ
SR
SR เหรอ
ผม
ใช่เหรอ
น่าจะ SR นะ
อ่ะให้ดูขอบอย่างเดียวละกัน
เนี่ย
ปึ๊บปึ๊บ
ไม่ใช่แรเกลือ
ดูขอบบนนี่ขอบบน
แปลว่าแปลว่าแปลว่า
ไม่ใช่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 
เออมันวิงวิงว่ะเออมันลุงลุงว่ะมันลุงลุงว่ะ
ดูขอบบนดูขอบบน ปึ๊บปั๊บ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 
เฮ้ย
เฮ้ย
SR ป่ะ
ดูครับ one two three
เฮ้ย
เฮ้ยโฮโล เฮ้ยสวย
โคตรสวยเลย
สวยมาก
ยังไม่พอนะครับยังไม่พอนะครับ
SR เฮ้ยเฮ้ย
เฮ้ยชื่อสวย
เฮ้ยโอเค
แม้ว่าอาจจะไม่ได้ใช้งานสักเท่าไหร่
เอาไม่ได้ใช้เลย
เฮ้ยแต่มันสวยแต่ใบพวกเนี้ย
แมว
ไม่การ์ดมันสวย character อย่างเงี้ยมันจะแพง
ใช่ใช่เขาจะเก็บกัน
เออ
เท่าไหร่เท่าไหร่ใบนี้เท่าไหร่
เออ
ต่อไป
ยังไม่รู้เลย
เป็นเทรนเนอร์เหรอ
นั่นดูของพี่ไม้ดูของพี่ไม้
ต่อครับต่อครับ
ปิกาจูมาก่อนเลยอ่ะ
ครับ
ช็อตไฟฟ้ากี่โวลต์
ล้านโวลต์
2 โวลต์พอแล้วช็อตเจ็บนะเจ็บมากไปโกแบดโกแบด
นี่มัน พิกาจูหรือว่าถ่านวะน่ะ
พี่จูหรือไม่ช็อตยุง
ตามไปฉายตะกบอ่ะ
ถึงวะยัง
อีกอันเดียวครับอีกอันเดียว
ไปต่อไปไปต่อไป
อันนี้ได้
ไปแล้วไปต่อไปแล้วเจอบัตเตอร์
น้ำ
เฮ้ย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 
เฮ้ย
วี
triple rare triple rare triple rare ป่ะ
triple ครับ triple
ใช่เหรอ
ที่เป็นแล
triple rare
ฟรึด
โอ้โห
โอ้จิบาคอย
หัวจะปวด
แม่เหล็กเหรอตัว
เฉย
ไม่เลยอ่ะตัว
นี้แม่เหล็กแม่เหล็ก
เฉย
อะไรอ่ะมันตัวอะไรอ่ะ
ที่ปากคอย
เฉย ได้โซโลอาร์คหน่อยก็ไม่ได้นะ วีสตาร์ไป
โอ้อาร์ตไตกูจะวาย
ใครต่อหรือว่าผมต่อเลยหรือไง
นี่
ให้พี่อยู่ครับพี่อยู่ต่อพี่อยู่ครับ
เหลือไว้แป้งสุดท้าย
คุณต้องเปิดอย่างมีหวัง
ใช่มึงต้องมีหวังดิ
ความหวัง
ใจมันฟีบลงทุกซองแล้วแป้ง
เพราะมึงบอกนี่คือกล่องที่อนาคตกูไม่ได้เลือก
เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ย
เฮ้ย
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 แลกือเฮ้ยทำไมนี่
นี่ไงเอาไปเทียบดูเอาไปเทียบดู
เอามันเทียบกันเลยเทียบกันเลย
ใบเดียวกันเหมือนกันแต่
เฮ้ยทำไมทรงผมมันเหมือนทำไมทรงผมมันเหมือนไอ้นั่นจังอะ
เอฟเฟกต์เหมือนกัน
ลม
อาเซอุสจังอะ
มันไม่ค่อยนี่ไง
ลม
ก็ตามเนื้อเรื่องไง
โกไม่เท่ากัน
ลมตี
ผู้บูชา
ทรงผมเหมือนอาเซอุสเชีย อ่ะแล้วก็ได้ไรชูอ่ะซองสุดท้ายแล้วครับอยู่ที่
ไรจู
ไม่
แป้ง
มีผมมีกัน
ไม่เหลืออีกสองครับ
เอาแป้งก่อนนะแป้งก่อนนะเออไงแป้งก่อนแป้งก่อนแป้งก่อน
แป้งก่อนนะแป้งก่อน
พี่ไม้ก่อนหนูแบบดวงดีอ่ะ
เฮ้ย งั้นเลยเหรอ
หนูดวงดีหนูก็แบบ
ต่อยกันต่อยกันใครแพ้เปิดก่อน
อาฉุกไหม
เป่ายิงฉุบอ่ะ
เออ
ดวงแย่ละ
เอามา
วายคนแพ้วาย
ก่อนเลยก็ได้ผีผีผี
เห็นขอบฟอยล์หมดอารมณ์ดูแล้ว
Goes
อุโซกี้
อุสกี
คารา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 อินอยู
ยัง
่
กำ
ต่อไปนะครับ
โอ้โหคือสุดกือเลย
สุดกือ
สุดกือ อีกตัวนึงครับ
เฮ้ย character rare มา
แฟกเตอร์แลเออสวยว่า
เฮ้ย
เฮ้ยใบนี้ดี
เฮ้ยอันนี้คือตัวหลักเราเลยนะ
วินดี
โอ้ไม่ได้ CSR สักใบเลยว่ะ
อาจจะอยู่ที่พี่ไม้หรือเปล่า
เออว่ะ
เอ้ยมันหมดแล้วมั้ง
มันสุดท้ายแล้วนะ
มันหมดแล้วมั้ง
สุดท้ายแล้วครับ
มันควรอยู่แล้วมั้งมันต้องการันตี
ก็เนี่ย CSR
อ่ะ
ดิ
ก็เนี่ย CSR
ไหน
SS
อ๋อ SR
เอาใบแรกอ่ะจบเอา
ไป
กุ้งได้กุ้งมาอีกใบหนึ่ง
character super rare
อ๋อ CSR
lobster lobster
เนี่ย CHR
บาเรียส
บาเรสบาเรส
ไปต่อไปละ
โอ้ยตื่นเต้นว่ะ
เอาเจ้าต้องเป็น
สีดำมา
เฮ้ย
สีดำมา
เฮ้ย
สีดำ
double rare เลย
double rare double rare ส่งท้ายไปฮึบ
นูเมลกอน
นูเมลก้อน
หน้ามันดูเศร้าๆนะ
ดูเศร้าดูเงียบ
เศร้าเหมือนเจ้าของบล็อกอ่ะ
จริงสร้างเหมือนเจ้าของบล็อกเลยอ่ะ
เงียบเงียบนะ
ไอ้เหี้ย
เออซึมเลย
เงียบเศร้า
สุดซึมสุดซึม
แสดงว่าที่ผิวไม่ค่อยเฮ้ยเนี่ยอาจจะเป็นเพราะว่าไม่ได้ตัวที่ต้องการ
เอาจริงๆไม่ได้คาดหวังมากกว่าแต่ก็ไม่คิดว่ามันจะแย่ขนาดนี้
มึงไม่ได้แม้กระทั่งโซโลอาร์ควีสตาร์
หลังจากที่บล็อกโปเกมอนโกนะผมชนะอย่างราบคาบแต่วันนี้ซาโตชิบอกเดี๋ยวกูจะมาเอาคืนเนื่องจากผมเกลือโชว์ไปแล้ว
กูจะเอาคืนแบบเต็มๆเลย
ไป ลุย
มาครับ
เฮ้ยสำหรับ box แรกเนี่ยผมก็ซีดแล้วนะฮะเดี๋ยวมาดูว่าพี่อาร์ตซาโตชิเนี่ยจะเอาคืนได้ขนาดไหนแต่ก่อนจะไปกันต่อนะครับผมขอแนะนำโปรโมชั่นดีๆจากทาง Advice ถ้าคอมพิวเตอร์เป็นปัจจัยที่ 5 ในชีวิตอย่าลืมมาเลือกซื้อสินค้าไอทีที่นี่เพราะเขามีบริการหลังการขายด้วยนอกจากนี้เลือกซื้อสินค้าแล้วก็อย่าลืมใส่โค้ด NECROSS เพื่อรับส่วนลดพิเศษด้วยนะบอกเลยว่าโค้ดนี้ช่วยคุณประหยัดจริงๆคิดถึงไอทีคิดถึง Advice จำหน่ายและซ่อมครบจบในที่เดียว
ซองแรก
การ์ดทองออกมาก่อนเลย
นี่ ไปนี่โซลิว ยุกินี่ damage ปั๊มโอ้โหเห็นโอ้โห
เรียบร้อย
เฮ้ยโวโลโวมาบอกว่า แกชอบฉันใช่ไหมล่ะเอาไปนี้ไปก่อน โกแบทมูมา เอปาม อะไรอ่ะเอปามอีกร่างหนึ่ง ฮูชูโฮเฮ้ยโซโลอาร์ตตามมา
CHR
เซียนอาเฮ้ยมาว่ะฮูจูคาบิกอนคาบิกอนโอเคโอเคโอเคเอามาเก็บพวก CNR นี่ถ้าเกิดไม่ได้ใช้ก็มาเก็บนะ
สวยดีนะ
มันสวยมันสวยมาก
มันน่าตามซื้อย้อนแบบบล็อกเก่าๆด้วย
โอ้ก็หลายพันกันนะ <laughs> หลายพันเหมือนกันนะอ่ะมาต่อ
นี่ตอนที่3ครับ
พารัตกาดี้ซุยแขนกลคนแปรธาตุ ไรจูและ
double rare มา
ฟุบฟุบ
อ่ะ
เฮ้ยน้อง
เมลก้อน
น้องเขาเศร้าแล้วอ่ะน้องเขาเศร้าอ่ะdamage ปั๊มอ่ะช่างมัน
มึงคิดว่ามึงจะดีอ่ะซองนี้
เฮ้ยดีดิมันต้องดีดิวะ โอ้โห
แลกือ ลุ้น CHR ไป
โครแบทว่ะ บาสราโอ เรายังไม่ยอมแพ้หรอก มันแค่ซองแรกๆไงมันซองแรกๆไม่เป็นไร
ใช่
เพราะของมึงก็คิดอย่างนี้เหมือนกันถูกป่ะฮินัสึ นี่ไงมาแล้วโกริกี้
ขอบมาโอ้สุดกือ
ไป ข้ามไปเลยผีส่งผีเสื้อ
เอ้ย
ภาระอะไรเนี่ยภาระชัดๆไม่มีอะไรให้ได้ลุ้นหนุกๆเลยนะ
จริงๆซองนี้นะ กูไม่คาดหวังเลยนะแต่ก็ไม่คิดว่ามันจะขนาดนี้
กูคาดหวัง dark patch อยู่ ใจมันต้องมาถ้าใจมาของมันจะมาตามเว้ยบอกเลยโกลูเบโต พาเซก
โอ้โห
เฮ้ยเฮ้ยวีสตาร์วีสตาร์โซโลอาร์คไปฮูจู
โอ้อ้าว
มันเหมือนมึงเลยอ่ะ
เฮ้ยมันน้องเศร้าอ่ะ
มันน้องเศร้าร่างวีสตาร์ไง
น้องเศร้ามา
แล้วก็ มูมาจิ เชี่ยเศร้าแล้วกูเริ่มเศร้าแล้ว
นั่นเด็
เริ่มเศร้าแล้วเอ้ยยังเพิ่งออกไปอย่างละนิดอย่างละหน่อยไปฮะโกสโตเฮ้ยสเตเดียมเอาไปเปิดไปให้โมไปเปิดไปมูมาจิโอ้โห ใครลิกที่
เฮ้ย เฮ้ยใช่ใช่ใช่
โอ้
โอ้ไม่ใช่นี่
เศร้าหมองว่ะ
ดูโม่ขอโม่บอกขอ
โม่บอกขอซองหนึ่ง
กำเนิดเก่าเจ้ง
ใช่เหรอเก๋าจริงเหรอไม่ใช่
เขาเรียกอะไรนะ
เก๋าจริง
เกาจริงเกาจริง
เฮ้ยไออาร์ตอยู่ที่ไอโม่
เฮ้ยเชี่ยอะไรอะอะไรอะ
SR
SR อะไรอะ
ไม่รู้ ดูล่างดูล่างดูล่าง
วันนี้จะเป็นวันของเขาหรือไม่
เฮ้ย SR จริง SR จริง
SR
ชิงโอ้โห
โอ้ย
ทำไมอ่ะ
กูว่ากูแย่แล้ว
ไอเชี่ย ไม่ต่างกับ ไอ้ต้นมะพร้าวเลยอ่ะ
เฮ้ยทำไมเมื่อไอ้กล่องที่อยู่ผมก็ได้ไอ้ลูกกลมๆเนี่ย
ของดีเหรอ
โอ้โห ดูสภาพไอ้อาร์ตดิบอกของดีอะไรล่ะ
อ้าวอ๋อจำได้แล้วมันมีตัวนี้อยู่ตัวหนึ่งก่อนหน้านี้แต่มันเป็นตัวเล็กๆใช่ไหมที่พี่โมเปิดได้
เออใบละ5 บาทอ่ะตัวนั้นอ่ะ
อันนี้3.50 บาท
โอ้โห หัวใส่ไปมา
SR ไง
เชี่ย
ก็ SR ไง
โอ้โห
กูว่านะในไลฟ์ออฟฟิศนะไอ้โมก็ไม่ควรเปิดกาชา
ใช่
มึงเปิดซองแต่ละอันดิ
ที่จะบอกว่าไอ้ตีมือมารเนี่ยเพราะว่าไอ้ตีมันสุ่มบ่อยนะแต่ไอเนี่ยมันไม่ค่อยสุ่มแต่สุ่มมาแต่ละทีนี่กูว่าพอกันดีไม่ดีหนักกว่าไอ้ตีอีก
จริงจริงเพราะจริงๆนานๆมันต้องแบบเก็บดวงไว้ถูกป่ะแล้วแบบใช้มาปะทุขึ้นมาดวงดีๆทีนึง
ไอ้นี่คือแบบเหมือนภูเขาไฟที่ไม่ได้ระเบิดมาเป็นแสนปีอ่ะแล้วปะทุมาทีมีแต่บ่อขี้ทะลักออกมา แบบที่แม่งดูแย่มาก
แจ็คแอดเหรอแจ็คแอด
ไปลุ้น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 กัด
โอ้กูท้อแล้วอ่ะกูหมดแล้วกูหมดอะไรอาวรแล้วอ่ะ
อีกใบก็ได้
มีอาจจะมีแต่โคตรโอกาสโคตรน้อย
เฮ้ย
โอ้โห นิมูล่าเฮ้ยโอเคโอเค
ได้ใบเดียวกู
เออเหมือนมึงเลยอ่ะ character แรกกูเหมือนมึงเลยอ่ะ กูเหงาหงอยแล้ว <laughs> มาลูไม้ออกมา ไอ้เชี่ยมันเหงาจริงนะมึงมันแบบ
จริง
อะไรกืออ่ะนี่
กูก็ท้อ
โอ้โห
เฮ้ยแต่คาแรค CHR มึงเหลือใบนึง
ใช่แต่ตอน
เปิด CSR มาเพื่อนไม่เป็นไร
ตอนนี้กูอยากแบบ ถ้าลิงไม่ต้องถือลูกท้อเดี๋ยวกูถือให้ก็ได้
กูช่วยแบก
กูช่วยแบกเลยกูให้หลายท้อเลย มานี่โหมา โซลัว เอปาล์มอันนี้น่าจะ double rare แล้วป่ะฮะดำ
มา
5 บาทเหมือนกัน5 บาทเฮ้ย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 ใบชอบใบชอบใช่ใช่ CSR HR เฉย ใบชอบเป็นใบชอบเป็นใบชอบ
สวยสวย
น่ารักน่ารักใช่
เจ๋งเจ๋งเจ๋ง
มันมาไอ้สามพี่น้องนั่นน่ะพอดี
ไอ้สามพี่น้องโจรน่ะ
ใช่
พี่น้องมหา
ถือว่าโอเคถือว่าโอเคปลอบใจไว้ก่อน
เยียวยาแล้วเหรอ
ไม่ สิ่งที่เยียวยากูได้ตอนนี้นะดักแพด หรือไม่ก็โซโลอาร์ควีสตาร์สักใบหนึ่งก็ยังดี
มาหน่อย
ไป เนี่ยไม่รู้โกดไป บาเรียสจุดโอ้โหแรกืออ่ะเกงก้านี่เกงก้าได้ใช้นะแล้วนี่ พาราเซกไม่ใช้เป็นจากความซึมเศร้าเป็นโมโหดีกว่าเกลกาด จึ๊ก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 แลกือนี่เอาวินดี้ไป นูเมล่าไปมา
คือตอนนี้นะต่อให้จ้างคนตัดต่อระดับแบบมืออาชีพมาใส่เอฟเฟกต์นะ แม่งทำให้คลิปสนุกไม่ได้เลย
เนี่ย
คือแบบโคตรแบบ
กูจับแล้วกูยังมือสั่นอยู่เลยแบบ
โคตรเศร้าเลยอะ เชื่อวันนี้แม่งวันหอยโม่จริงว่ะ คือจับอะไรก็แบบเจริญพร
จริง ให้มันเลยกล่องหายนะนั่นน่ะเอาไปเลยใบหนึ่ง นี่ฟิโอเน่
เฮ้ยได้ว่ะได้ว่ะได้ว่ะ
เฮ้ยได้จริงได้จริง ได้จริงได้จริง
ได้ตามที่ขอ
โอเคโอเคถือว่าโอเค
ชุ่มชื้นชุ่มชื้น
เยียวยา
นิดนึง
นิดนึง
แบบเขาเรียกอะไรเหมือนแบบ
นิดนึงอย่างน้อยก็ได้
คนที่เดินกลางทะเลทรายซาฮาราแล้วแบบได้กินน้ำหนึ่งฝา ประมาณนั้นประมาณนั้น
ยืดชีวิตได้
นิดนึงยืดได้นิดนึงไป
กูไปจ้างคนตัดดีกว่าคลิปนี้
<laughs> เอาอยากรู้ใช่ไหม
ตัดไงให้สนุกวะ
จะเฮ้อเฮ้อเฮ้อไอเทรนเนอร์ว่ะ โวโลเฮ้ยโวโลกูมา 2ใบแล้วนะ
มาสองใบแล้วนะของมึงอ่ะ
ทำไมโวโลมันออกมาซ้ำวะ แล้วไม่มีพลังไร้เรี่ยวแรงเปิดแบบเอ้ยเนี่ยกล่องหายนะว่ะเชี่ยแล้วกล่องหายนะแล้ว
ค่อยๆค่อยๆ
คาบีกอน
ใบสุดท้ายเป็น
เฮ้ย
เฮ้ยเฮ้ยประหลาด
อ๋อมันมีขอบเป็น K ป่ะ
ดูแปลกๆ
เป็น K ป่ะ F U อ๋ออันคอมเถอะ แม่งหลอกกูแม้กระทั่งใบธรรมดาไปนี่เปิดไปเร็วๆนี่บ้านลาโอไลจูนี่อ่ะ แขนกลคนแปรธาตุ
กูเห็นคนอื่นเขาเปิดนะไอ้ก้องไอ้กวินนะ
โอ้โห
โอ้โหจิบะคอย
ไอ้เชี่ยมันตอกย้ำกูลงไปอีกอ่ะ มันดำดิ่งอะสู่ก้นบึ้งของหัวใจ มันสุดจะโหนี่กองแห่งหายนะแบบแลพิเศษ
กล่องมึงเนี่ยนะถ้าเกิดเทียบเป็นอาการป่วยนะมันเหมือนคนเป็นแบบเป็นโควิดลงปอดแล้วหมอบอกว่ามึงเป็นมะเร็งระยะสุดท้ายแล้วก็เป็นเอดส์ในเวลาเดียวกันไหนเหี้ยคือแบบไม่หันไปทางไหนก็ไม่มีทางรอดอ่ะ
ไง
ก็ยังดีนะยังไม่เป็นฝีดาษลิง
โอ้โห
เนี่ยทั้งหมดอันเนี้ยแล้วไม่ได้อะไรอ่ะกูว่าเป็นละ
ฝีดาษลิง
คือมันแบบ แม่งคือที่สุดของความสิ้นหวังอ่ะ
จริงตอนนี้กูสิ้นหวังมากเลยอ่ะมึงคิดดูเดี๋ยวมึงดูสภาพเดี๋ยวมันแบบ
โหมารุไม ถ้าเป็นกูได้กูจะรู้สึกไงกูรู้สึกว่าไอ้โวโลที่ไอ้แป้งเปิดได้เนี่ยดูดีขึ้นมาเลย
ดีเลยดีเลยสำหรับกูดีละ
ดูแบบเจิดจ้าดูแบบ
ใช่หรือมึงจะเอามาแลกกับมารูไมกูก็ได้นะไม่ติด
ไม่เป็นไรกูเคยมีแล้ว
<laughs> โอเคเปิดต่อ
ปวดหัวใช่ไหม
แม่งเอ้ยอุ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 ้ยโหแม่งไหลเลยว่ะ ไหลไปพาราเซกว่ะ
ไปนี้ โอ้โห
โอ้โห โอ้โห ว่ะเห็นกูชอบไงเห็นกูชอบไง
ตัวกลั่นเลย
เหลือแค่นี้แล้วเหรอ
เหลือแค่นี้แล้ว
เหลือแค่นี้แล้วเหรอ
สองซองสองซอง
เหลือสองห่อสุดท้าย
เชีย
สองห่อใส่ไข่
เชีย
ซื้อมาเป็นเซตไง
อืมเซ็ตหย่อ
โอ้กูจะร้องไห้แล้วโอ้โห โอ้โห
โอ้ยเย้ยสงสาร
เชี่ยกูหมดดวงแล้วจริงๆเหรอวะ
ไอ้เชี่ยมันก็ไม่น่าจะขนาดนี้ป่ะวะ ค่าสัตว์ตัดชีวิตศีลห้าการรักษาอะไรวะเนี่ย
โอ้โห double rare
เฮ้ยแต่เวลาปิดท้ายป่ะ เอรูเรโดป่ะ
แล้วไหนไอ้นี่กูอะ ไหนโซโลอาร์คธรรมดากูอะ
ไม่มี
คือกูได้ใบนี้มาก็เล่นไม่ได้ไง มันไม่มีร่างเปลี่ยนนะ
กูมีไหมกูมีไหม
มึงมี
เออมีนี่กูให้เลย
แต่มึงไม่มีอันนี้
ไม่เดี๋ยวกูให้มึงมึงเอาไปเล่น เชื่อคือไม่ต้องไปเวแบบ ไม่ต้องไปเวแบบปลอบใจกันเองแล้วอ่ะตอนเนี้ยเพราะว่ามัน
ไอ้เชี่ย
ไม่สามารถที่จะอยู่ต่อไปได้ด้วยตัวคนเดียวแล้วจริงๆอ่ะมันแบบ
โอ้กู
เฮ้ยแล้วไอ้นี่มึงอ่ะเรเดียนมึงอ่ะ
เฮ้ยไม่มีแม้กระทั่งเรเดียนเลยเหรอ มันต้องมีเด้มันต้องมีทุกบล็อกเด้ เฮ้ยอันนี้เอลูเรโดไว้เนี่ย ไม่นะ อ๋อนี่ป่ะนี่ป่ะนี่
อ๋อ
ไอเชี่ยแม้กระทั่งเรเดียนนะมึง
เรเดียนยังแบบยังนึกว่าเป็นตัวธรรมดา
มันคือตัวอะไรอ่ะตัวเกลือ
ฮิซุยเหรอ
เออฮิซุยโอนิวล่า
ฮิซุยปีนเขา
เชี่ยกูนึกว่าเป็นใบธรรมดาเนี่ยคือเรเดียนอ่ะกูจำมาไว้แค่ฮากาเนลที่มันเป็นมีมกับ เซอร์ไนท์ของมึง
หัวปวดวันนี้หัวปวดจริง ครับผมวันนี้ก็
เชี่ย
ขอจบรายการลงแต่เพียงเท่านี้นะ